สวัสดีครับ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับ วันนี้เราได้มาส่งมอบงานที่ พระรามเก้านะครับ บ้านคุณยาวีของเรานะครับ ผมสระนี้ขนาดสระอยู่ที่สามเมตรสี่สิบคูณแปดเมตรสี่สิบนะครับ เป็นระบบน้ำล้นนะครับ น้ำน้ำล้นก็จะปูด้วยหินจิ๊กซอว์นะครับ น้ำก็จะไหลผ่านได้ยินเสียงเหมือนเราอยู่ น้ำตกเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีหัวจากุชี่สามหัวแรงๆนะครับ มีบันไดนั่งนวดนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีบันไดเดินลงสระสามขั้นแบบนี้เลยนะครับ สระนี้ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะครับผม น้ำก็จะออกมาเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ คุณยาวีนะครับผมที่ให้โอกาส ทางม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ได้มาสร้างสระว่ายน้ำภายในบ้านให้ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ